คือตรงจุดที่วันเคยเก็บอะทุกคนมันเยอะเยอะแบบอลังการงะดาวล้านดวงค่ะ เยอะมาก แบบนี้เลย เห็ดดำสวีเดนค่ะ
ออกจากบ้านเข้าป่ามาไกล โลกสดใส
ไปก่อนเลยค่ะนี่คือเห็ดของวันนี้นะคะ
ชีวิต ได้เรียนรู้
ต้องสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ channel มาดามบ้านนาสวีเดน Hi everyone, welcome to join my YouTube channel มาดามบ้านนาสวีเดน Today I will collecting some mushroom in Sweden forest. I have the place for them and it's too much every year. Now I seen at the beginning smiling. Follow me and enjoy with us. ตามไปนะคะ วันเห็นแล้วค่ะ กลุ่มแรกสวยงามมาก วันจะพาทุกท่านนะคะ ไปในจุดที่วันเคยเก็บได้เยอะๆทุกปีค่ะ แต่ว่า เราเริ่มต้นตรงนี้ก่อนก็ได้นะคะ ไม่เยอะแต่ก็ฟินอยู่ค่ะ ขอหนึ่งตะกร้านะคะ คลิปนี้ทุกคน เอาไปตากค่ะ ใครอยู่ในคิวรอชิมได้ ใครยังไม่เคยส่งชื่อแล้วอยากชิมก็คือไปที่เพจ Facebook นะคะ ที่ชื่อว่ามาดามบ้านนาสวีเดน แฟนเพจค่ะ แล้ว inbox หาวัน ส่งชื่อที่อยู่มาบอกว่ารอคิวเห็ดนะคะ ส่วนวันนี้ก็คือปะลุ้นกัน 1 ตะกร้าก็คือ 3 กิโลค่ะ เอาไปตากกับเมืองไทยกันจ้าเจอเห็ดมันปูด้วยค่ะอุ้ยฟินเลย แค่2ดอกก็ฟินนะคะช่วงนี้ ที่นี่นะคะ ลึกลับนิดนึงค่ะ แต่ว่า มันเคยมีดงเห็ดดำที่วันเก็บทุกปีค่ะทุกคน คิดว่าจุดเดียวเนี่ยได้เต็มตะกร้าแน่นอน นะคะ ถ้าเราหามันเจอนะ ลุ้นไปด้วยกันค่ะ มาปีละครั้งนะคะ ลุ้นไปด้วยกัน ว่าเขาอยู่ตรงไหนกันแน่นะคะ ถ้าเดินเข้าในจุดที่ ไม่เคยเดินก็จะหาไม่เจอค่ะทุกคน วันนี้แหละ <laughs> เดินเข้าในจุดที่ไม่เคยเดิน อุ๊ย ยังไม่ใช่จุดที่พูดถึงนะคะ แต่เก็บก่อน มาเจออยู่ใน ดงบลูเบอรี่ค่ะ ดูดอกดูดอก โอ้ย สวยมาก ดอกสวยนะคะ วันขอหักเอาเลยค่ะ หักเอาก็ได้นะคะ เห็ดเนี่ยค่ะ มันเกิดแบบ ห่างๆกันค่ะ แต่ดอกใหญ่มากเนี่ย เก็บแบบนี้เอาค่ะ ตัดรวบขาก็ได้แล้วค่อย เก็บเป็นช่อขึ้นมา นี่ค่ะ ตรงนี้จะเป็นดงบลูเบอรี่และลิงงอนนะคะ แล้วก็จะมีเห็ดด้วย ดอกใหญ่กว่าที่เราเก็บมาแรกๆอีกนะคะ นี่ค่ะทุกคน เรามาถึงแล้วนะคะ โอ้ ที่แรกเห็นกลุ่มนี้ กำลังจะบอกว่าเหมือนเกิดน้อย แต่ไม่น้อยค่ะทุกคน เยอะมาก แบบนี้เลย เห็ดดำสวีเดนค่ะ ไม่ผิดหวังค่ะทุกคน ไม่ผิดหวังแน่นอน กลุ่มเดียวนะคะ แล้ววันก็กลับบ้านเลยค่ะ ตรงนี้มันเคยเป็นจุดเห็ดดำที่ทรงดอกไม้ ในคลิปปีแรกที่ทุกคนจำได้นะคะ เห็ดสีดำทรงดอกไม้ค่ะ ตอนนี้ก็คือเราก็ไล่เก็บไปเรื่อยๆนะคะ ดูค่ะ โอ้ยสวยงาม ขอแค่ตะกร้าเดียวนะคะ มาลุ้นกันค่ะ ตะกร้าหนึ่งเก็บกี่นาทีนะคะ จุดเริ่มต้นของเราค่ะทุกคน นี่ค่ะ จุดนี้อยู่ในตำแหน่งใต้ต้นไทร <laughs> ใต้ต้นไทร ใต้ต้นสน เฮ้ย เก็บยากนิดนึงค่ะ วันดึงเลยนะคะ ดึงมาเป็นกลุ่มเนี่ยค่ะ ก้มไปใต้ต้นไม่ได้ค่ะ สวยไหมคะอุ๊ย เก็บได้เท่านี้ค่ะ เก็บยาก อย่าลืมนะคะ ดอกสีขาวเนี่ยคือเห็ดพิษนะคะ กับมือใหม่คือเวลาเก็บต้องมั่นใจว่าไม่รวบ ไม่กิน เกิดใกล้กันไม่มีพิษ แต่ว่า ถ้าเรากินเข้าไปมีพิษนะคะ ปีนี้เราไม่เจอทรงดอกไม้เลยค่ะทุกคน เราเจออันนี้ปกตินะคะ น่าจะขึ้นอยู่กับฤดูกาลหรือว่า เทศกาลหรือเรียกว่าอะไรนะ สภาพแวดล้อมค่ะ เกิดในร่มสีเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ไม่ดำค่ะ ไม่โดนแดด ในจุดใต้ต้นบลูเบอรี่นะคะ เยอะมากแต่ว่า เก็บยากจริงๆค่ะ นี่นะคะ เห็ดดำเราจำเป็นต้องเลือกเก็บง่ายๆค่ะ นี่ยากยาก อันนี้งานยากนะคะ เสียนี้ค่อนข้าง
ตรงเวลา
ง่ายนิดนึง ง่ายขึ้นมานิดหน่อยค่ะ โอ้ย ขึ้นเป็นดงทุกคน สวยฟินเวอร์ นี่นะคะ ขาสั้นนิดนึงนะคะ ตรงนี้ เหมือนจะมาช้าไปนิดนึงด้วยพี่ๆน้องๆ เนี่ยจุดนี้คือจุดที่วันไลฟ์สดปีที่แล้วนะคะ ตอน เปิดเทศกาลเก็บเห็ดดำแรกๆค่ะ ปีนี้มาท้ายฤดูกาลเลยค่ะ ค่ะเห็นไหมคะ เริ่มบาน เริ่มฉ่ำน้ำค่ะทุกคน มันไม่แน่ใจว่าเราจะ เก็บได้เยอะไหมนะคะ ฉ่ำน้ำคืออัตราเสี่ยง เละสูงมากทุกคน งั้นเดี๋ยววันให้ฝรั่งดีกว่าค่ะ เราไม่ตากตะกร้านี้ดีกว่านะคะ <laughs> เพราะว่าตากใช้เวลาแห้งนาน แต่ถ้ากินเลยได้นะคะเนี่ย เดี๋ยวเอาไปแจกดีกว่าค่ะ ตะกร้านี้ ตรงนี้ก็จะเป็นป่าใหญ่ นิดนึงค่ะ เลือกเก็บเอาเนาะ ดูเต็มเลยค่ะทุกคน เนี่ยวันมองเห็นคือเต็มเลยนะคะ แต่ว่าสีเดียวกันกับใบไม้เนาะ ดู เริ่มบาน เริ่มใหญ่ เดี๋ยวหามุมก่อนนะคะ หามุมตั้งกล้องสวยๆ <laughs> เดินวนเอา โอ้ย ตรงนี้คือ เกิดเร็วมากค่ะ เกิดเร็วแก่เร็วมากนะคะ โอ้ย นี่ค่ะ ได้หนึ่งตะกร้าอยู่พี่น้อง มันคือบานเต็มที่แล้วอะค่ะ ขาจะเริ่ม <laughs> ชุ่มน้ำค่ะ โอ้ย กล้องอยู่ไหนอะ ผิดโฟกัสพี่ๆน้องๆ เก็บไปเมื่อกี้ไม่มีใครเห็น บานเต็มที่เลย ตอนนี้วันก็เดินออกแล้วค่ะ พี่ๆน้องๆจ๋า ได้เห็ดไปเท่านี้นะคะ ท้ายฤดูกาลค่ะ ครึ่งตะกร้าอยู่นะคะ มันเริ่มบานค่ะทุกคน ก็เก็บได้ครึ่งเดียวค่ะเมื่อกี้ อีกครึ่งหนึ่งคือ ปล่อยให้เขาเป็น เชื้อของเห็ดปีหน้าไปนะคะสำหรับวันนี้วันก็ สนุกฟินแล้วค่ะ <laughs> ได้เท่านี้ฟินแล้วนะคะ แล้วก็ลุ้นดูทางออกไปด้วยกันค่ะ เราอาจจะโชคดีเจออีกก็ได้นะคะ เพราะว่าวันเคยเห็นเขาขึ้นตามตรงนี้ด้วยนะคะ เหมือนกับเรามาหาเติมให้เต็มตะกร้านั่นเองค่ะทุกคน เจอก็เก็บ โอ้ยดูค่ะ เห็นไหมคะ เต็มค่ะทุกคน เห็ดดำ กำลังจะบอกว่าเจอก็เก็บไม่เจอก็กลับบ้านนะคะ เยอะมากค่ะ มาเจอกลุ่มนี้ตรงทางออกค่ะ กลุ่มใหญ่เลยค่ะทุกคน ดอกสวยด้วย มีร่องรอยการเก็บของคนอื่นด้วยนะคะ แต่ก็เยอะค่ะ ยังเหลืออีกเยอะมาก นี่ดูค่ะ บางดอกคือแบบ บานเป็นดอกไม้ ไปไม่ถึง <laughs> เอื้อมมือมาไม่ถึงค่ะ โอ้โห พี่น้อง ตรงทางออก เกิดกับใบไม้ <laughs> เก็บยากมากเนี่ย เฮ้ย มองยากมากค่ะ โอ้ สวยอยู่นะคะ ดอกสวยๆก็เก็บค่ะ ขาสั้น ป๊าด มาเจอเห็ดเหลืองตรงทางออกค่ะทุกคน อุ้ย สายไปแล้วด้วยค่ะ อะไรเนี่ย <laughs> ป่านี้เราก็เดินนะ 2 เดือนที่แล้ว <laughs> นี่ค่ะ เยอะเลย เดี๋ยวลองดูดอกที่เราเก็บได้นะคะ มีรถมาจอด มีน้องหมามาด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้ค่ะ เตรียมวิ่งหนีหมาเด้อเรา วันออกมาถึงปากทางแล้วนะคะ เจอรถจอดด้วย <laughs> กลัวหมา วันต้องขอลาทุกคนไว้ตรงนี้ก่อนเลยค่ะ นี่คือเห็ดของวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกการรับชมค่ะ อย่าลืมนะคะ ติดตามวันไว้ ยังคงเก็บเห็ดอย่างต่อเนื่องจนกว่าหิมะจะตกกลบเห็ดไปเลยค่ะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ แวะแจกเห็ดให้คุณป้าสองคนด้านหลังค่ะ เขาดีใจมากเลยค่ะ วันไม่เคยเจอเขานะคะ วันบอกว่าเธอเอาไปเลย ฉันน่าเก็บมา ก็ให้ไปคนละ 2 ลิตรได้ค่ะ เต็มถุงเลยค่ะ ก็บอกเขาว่าถ้าเธอเจอฉันนะ เธอเรียกฉันได้เลย ฉันแจก ฉันแจกนะคะ โอเคค่ะ เราเจอใครอีกเราก็จะเรียกแจกเห็ดกันนะคะ วันนี้เรามีเห็ดเยอะมากเลยค่ะ
ออกจากบ้านเข้าป่ามาไกล โลกสดใสชีวิตได้เรียนรู้ เก็บเห็ดป่าเห็ดผึ้งหวาน เห็ดมันปูหญ้ามอดคลุมอยู่ สีสันสวยงาม